ว่าพระเอกของบ้านเราเนี่ยก็เซ็กซี่นะไม่แพ้ใครเลยในชาติใดในโลกนี้
ถูกต้อง
โดยเฉพาะเล่นละครทีไรนะมันมีฉากแบบเซ็กซี่บอกเลยได้ใจแฟนๆไปเต็มๆมาดูสักหน่อยมีพระเอกคนไหนกันบ้างนะคะคนแรกเลยคนนี้โอ้โห
โอ้โห ค่ะ โอ้โห คุณสายชน
กำลังฮอตเลยจ้า
โอ
คนนี้มีชื่อจริงว่าเอสกันตพงศ์ล่าสุดรับบทกับชลาชน
้ ชนะชน
หนุ่ม นั่นแหละ
ฉันก็พูดผิดชนะชนชื่อเขาในละคร
ชลาชน
อ่า
หนุ่มเจ้าเสน่ห์ในละครแม่เบี้ยนั่นเองนะคะโชว์ลีลาการอาบน้ำสุดแซ่บเลยจ้าแซ่บขนาดที่ว่าพี่เอเนี่ยนะผู้จัดนะยังอดซีดไม่ไหวเลยต้องเอามาแชร์ผ่าน IG นะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กไปด้วยนะจ๊ะแบบนี้ดูหน่อยค่ะ
เออ <laughs>
เดี๋ยวก่อนนะชนะชนคุณเป็นอะไรอะคะคุณ
ขอ ดิฉันขออนุญาตหัวเราะ
ทำไมอะ
คือคุณผู้ชมพูดตรงๆซีนอาบน้ำอะเนาะทำไมต้องทุบกระจกทำไมต้องทุบกระจก
นี่ไงหลายคนสงสัยเหมือนพี่แจ็คเนี่ยหนุ่มเอสก็เลยนะขอคอมเมนต์แล้วกันนะแก้เขินบอกว่า
นี่ เออ
ทำไมชนะชนต้องเอามือตบกระจกด้วยคะพี่เอบางคนก็แซวว่าสงสัยหอบกำเริบ
ใช่
เขาบอกแบบนี้พี่แจ็คว่าไงอ่ะจริงเปล่า
ดิฉันก็ <laughs> ไม่รู้พูดยังไง no comment ละกันเอาว่าซิกแพคก็คือซิกแพคมันเลิศคุณผู้ชมอ่ะดูเข้มๆไปแล้วนี่มาดูโอปป้าสลังเฮเหมือนกันนะคะพี่เคนธีรเดชนะคะละครกำลัง
ค่ะ
on อยู่ตอนนี้ค่ะฝีไม้ลายมือก็ยกให้นะคะแต่ว่าดิฉันยอมจริงๆค่ะ ในซีนเขามีฉากนี้ด้วยนะคะในละครน่ะ
ไหนคะ ไหนคะ
โชว์ body จ้า
อ๋อเหรอ
โชว์ทีไรนะคะอุ้ยน้ำยาน้ำลายจะบอกว่าน้ำยาน้ำลายมันหยดปกหยดปกตลอดนะคะคุณผู้ชมนี่เข้าห้องน้ำอีกแล้ว10
โอ้โห
เต็ม 10ไปเลยค่ะเรื่องยิ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมละครเรื่องนี้รักนิรันดร์จันทราดิฉันอยากจะเป็นแบบอยากจะสิงร่างคุณไอซ์อ่ะคือในเรื่องเขาเป็นแวมไพร์อ่ะ
แล้วมันก็ใกล้ชิดกันแบบนี้ด้วยไง
ดิฉันอยากให้เขาดูดคอฉัน
โอ้โหพี่แจ๊ค
โอ้ยคุณผู้ชมมันขาวมากไปดูเลยค่ะ
ดูสิต้องใจ คุณดูซะให้เต็มตา ผมให้โอกาสคุณแล้ว
เฮ้ยดูให้เต็มตาเลยอ่ะ เฮ้ยบ้าเขินเขินอุ้ยเขิน
ก็นี่แหละก็นิดนึงก็ฉากขายกรุบกริบนะจ๊ะสองคนยังไม่พอยังไม่จุใจดิฉันแถมให้อีกหนึ่งคนแล้วกันคนนี้ค่ะยังไม่ใช่คุณพ่อนะจ๊ะแต่ว่าดีกรีความแซ่บนี่
เออ อุ๊ยเขินน่ะหมากปริญ
แจ๊กกะลีนเธอออกหน้าออกตามากเลย
เสียอาการมากเลยโอ้
หมากปรินนั่นเองค่ะกล้ามท้องแน่นๆผิวเนียนๆคนนี้ถูกพูดถึงบ่อยเพราะว่าอะไร
วาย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  ค่ะ
ขาวโอโม่ความขาวเนี่ยเห็นไหมมันกระแทกตาค่ะคุณผู้ชมแม่ยกเนี่ยแชร์สนั่นโซเชียลทุกทีบอกโอ๊ยโอ๊ยฉันอยากเป็นคิมเบอรี่เอาไปดูคลิปค่ะ
เออ ค่ะ อ่า
ทางเลือกที่หนึ่ง ที่ทางเป็นไปได้ หา10 ล้านจากไหนเนี่ย ทางเลือกที่สอง ให้ยายนั่นมาจีบเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว
โอ้โห เป็นยังไงบ้างล่ะอ๋อ้
บ้าเอ้ย โอ
ก็รู้อยู่นะว่าเขาคงไม่ได้แบบว่าแก้ผ้าจริงๆหรอกแต่ว่ามุมกล้องอ่ะมันทำให้แบบเร้าใจเหลือเกินทำให้ติดตาม
ค่ะ ค่ะ อันนี้บันไดหรืออะไรไปบังตรงนั้นน่ะ <laughs> คุณผู้ชมเอาเป็นว่าช่วงนี้เนาะหลายคนเครียดไงเราก็เลยนำเสนอข่าวที่มันแบบหัวใจฟูฟ่อง
เออ อ่ะ คลายเครียดแต่ว่าเราลิ้นรัวเหมือนกันนะข่าวเนี้ย
อะไรนะคะว่าแต่ฉันเธอก็เป็น
เออ